โยโร่ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ C4 นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ย เราก็ยังกันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ย ผมจะมาแจก มันเรียกว่ายังไงดีนะครับ จะเรียกว่า shader หรือ add-on ดีนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะ คือมันแบบก้ำกึ่งนะครับ คือ มันเรียก shader ไม่เต็มปากนะครับ แล้วก็เรียก add-on ไม่เต็มปากนะเอาเป็นว่าผมขอเรียกว่า shader แล้วกันนะครับ ก็ shader นี้นะครับ มีชื่อว่า Barebow นั่นเองนะครับ เป็น พวกเป็น shader ลดรายละเอียดภาพนะครับ มันจะทำให้เกมของเราเนี่ยดูลื่นขึ้นนะ สามารถเอามาเล่นกับOpti FPS ได้นะครับทำให้เกมเนี่ยลื่นขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ถ้าใครเคยเห็นแบบพวก teaser ของ Minecraft นะครับ จะเห็นนะครับว่า มันเนี่ยก็คือ add มันก็คือภาพเดียวกันกับในโฆษณาเกมของ Minecraft นะฮะ ก็เอามาก็คือ มันเอามา combo กับ Action and Stuff นั่นแหละครับ ทำให้เกมเราเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวาเหมือน ใน teaser ของเกม Minecraft เนาะ ก็ มันดูนะครับ มันจะลดรายละเอียดต่างๆของภาพลงนะครับ อย่าง พวกใบไม้เห็นไหมมันก็จะลดลงนะครับ ก็ ผม ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ก็พวกเห็นไหมไก่ อันนี้เอ้าผมลง Action and Stuff อยู่นะครับ ลืมเลย แล้วผมให้ดูนะครับ เห็นไหมพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดรายละเอียดภาพลงนะครับ อย่างดาบเนี่ยเห็นไหม อย่างดาบนะครับ ก็จะลดรายละเอียดลงนะelytra เห็นไหม elytra ก็แบบมันจะเป็นสีโทนเดียวนะครับ โทเทมโอ้เปิดเลยล่ะ อย่างโทเทมเห็นไหมนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าผมใช้ Action มาด้วยนะครับ มันเลย เป็นอย่างนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเอาออกเนี่ยสีมันจะแบบเป็นสีโทนเดียวนะครับ มันไม่ได้เล่นสีนะ อย่างทางน้ำนะครับ เห็นไหมก็ถ้าเราไม่ได้ใส่ Action and Stuff มาเนี่ยภาพมันจะเป็นเหมือนในช่องของผมนะครับ เหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันเป็นแบบสีโทนเดียวไปเลยนะครับ มันไม่ได้แบบเล่นสีแบบ เขาเรียกไง ลงแสงเงาเหมือนของแบบต้นฉบับนะครับ Ender Eye ก็ประมาณนี้นะครับ Eye of Ender ก็เหมือนเดิมนะครับ Eye of Ender เนี่ยผมลง Action เลยนะ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยว ผมน่าจะขอเวลาไปถอด shader แป๊บหนึ่งเอ้ยถอด shader แหละผมขอเวลาไปถอดไอ add-on Action ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา โอเค ตอนนี้นะครับ ผมได้ถอดAction and Stuff ออกแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็มาดูแบบผมรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ นั่นนี่ก็ผมรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าคือตอนนี้ผมอ่านหนังสืออยู่นะครับพรุ่งนี้มีสอบวิชาฟิสิกส์เนาะ ก็นะครับ ต้องอ่านนะไม่งั้นผมตกแน่ๆนะครับ ยิ่งโง่ๆอยู่ นะฮะก็ผมจะแบบรีวิวแบบนิดนึงนะครับ อย่างวัวเห็นไหมวัวก็จะแบบ อย่างนั้นนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะรีวิวลวกๆหน่อยนะครับ ไม่เต็มที่เพราะว่ามันก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะทุกคนนะใบไม้อย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่มีแบบ จุดๆๆเหมือนไอเขาเรียกไง เหมือนแบบเขาเรียกไงใบไม้ครับ วัวก็จะสีซีดๆหน่อยนะครับ แล้วผมให้ดูกลางคืนนะกลางคืนผมว่ามันมองง่ายขึ้นนะครับผมว่ามันมองง่ายขึ้นนะ คือด้วยความที่ว่ามันลดรายละเอียดภาพนะครับมันเป็นแบบสีโทนเดียวนะครับมันเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะมองอะไรชัดและมองง่ายนะครับอย่างซอมบี้เห็นไหม นะครับมันเป็นสีโทนเดียวนะคือมันสีฟ้าก็สีฟ้าไปเลยนะครับไม่มีแบบฟ้าม่วงฟ้าอ่อนมารวมอะไรกันอย่างนั้นนะฮะ ต้นไม้ก็แบบนี้นะครับปรับเป็นตอนเช้าดีกว่า ก็นะครับเดี๋ยว ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีนะครับจะมาแก้ปัญหาต่างๆนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ หาลิงก์ไม่เจอนะครับมันจะเป็นหาลิงก์ไม่เจอนะครับแบบก็เรื่องลิงก์เนี่ยผมอยากจะขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยผมยังไม่ปลดล็อกฟีเจอร์ของ YouTube นะครับเขาเลยยังไม่ให้ผมปักลิงก์ใน description นะหรือว่าปักหมุด ในคอมเมนต์นะครับก็อันนี้อาจจะต้องรอสัก2เดือนนะครับเดี๋ยวเขาอนุญาตนะส่วนอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะพบเลยนะครับเมื่อเช้าเลยนะครับก็คือ ลง add-on ภาษาไทยไม่ได้นะครับมันลงแล้วช่องเก็บของพวกเนี้ยมันหายใช่ไหมก็คือหลังจากที่เกมอัปเดตเป็น 1.21.41 นะครับมันเลยทำให้ มันอาจจะ bug ๆหน่อยนะครับคือผมก็ประสบปัญหานะเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วช่องเก็บของมันหายนะแต่ว่าตอนนี้ผมรู้วิธีแก้มันแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับไปดูกันเลยครับผม โอเคตอนนี้ผมได้ลง add-on ภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เห็นไหมมันจะเป็นภาษาไทยอย่างนี้นะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับช่องเก็บของมันหายนะคือผมไม่ได้ปิด UI เลยนะครับ ก็วิธีแก้เนี่ยผมไปเจอมาเองเลยนะครับคือแบบก็คือปรับหลายอย่างนะครับแล้วก็เพิ่งมารู้นะครับว่ามันต้องทำอย่างนี้นะ ก็คือให้เรานะครับไปที่ setting นะ แต่ว่าผมใช้ไอ้ enable setting overlay นะครับมันเลยต้องเป็นอย่างนี้นะ มันแปลว่ากดแบบเมื่อกี้ตามนี้เลยนะครับแล้วมันจะเข้าหน้า setting ให้นะของผมก็จะเป็นประมาณนี้จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับหาคำว่าวิดีโอครับ จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับเห็นไหมผมไม่ได้ปิด UI นะจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหม Profile UI นะครับให้เราเปลี่ยนจากแบบคลาสสิกเป็นแบบมือถือนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Pocket นะ มันก็จะยังหายอยู่นะครับสำหรับผมนะแค่ของผมนะครับของผมก็จะปรับเห็นไหม มันก็จะกลับมาแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาแล้วนะครับปรับไหม แต่ถ้าผมเนี่ยปรับเป็นแบบคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับอันนึงนะแล้วผมปรับเป็นคลาสสิกนะ ปึ๊บมันก็จะหายอย่างนี้นะครับก็คือ ให้เราเนี่ยนะครับ เล่นเห็นไหมผมปรับเห็นไหมมันก็หายเหมือนเดิมนะครับให้เราเนี่ย เปลี่ยนจากคลาสสิกเป็น Pocket ก่อนนะครับเอา เลื่อนไม่ออกโอเคให้เราปรับจากคลาสสิกเนี่ยเป็น Pocket นะครับก็คือแบบที่เกมมันตั้งค่าให้เรานะครับในมือถือนะ โอเคนะครับมันก็จะกลับมาแล้วนะครับก็เราอาจจะต้องทนเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเกมมันอาจจะ bug ๆนะครับไม่ก็เป็นเพราะเกมมันทำมาอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็สำหรับใครที่แบบอยากเล่นแบบคลาสสิกนะครับก็เอา add-on ภาษาไทยออกนะครับมันก็จะทำให้เราเล่นได้ปกติเนาะ ต่อไปครับไปดูทางด้านของปัญหา YouTube กันบ้างดีกว่านะครับ Let's go ก็ในตอนนี้นะครับ ก็อยู่กับหน้าตรงนี้แล้วนะครับ หน้า YouTube นะ ก็วิธีแก้ของมันนะครับ ก็คือสำหรับคนที่หาลิงก์ไม่เจอนะครับเนี่ยพอเราแบบสมมุติเปิดคอมเมนต์มาใช่ไหมเราจะไม่เห็นลิงก์นะครับ ก็คือวิธีแก้นะครับ ง่ายๆครับ ให้เรามาที่ล่าสุดครับ เห็นไหมเห็นมาที่ล่าสุดนะครับ มันจะมี 2 อันนะในคอมเมนต์นะครับ คือยอดนิยม แล้วก็ล่าสุดครับ ให้เราเลื่อน ลงมานะครับ เห็นไหมเราก็จะเจอลิงก์แล้วนะครับ ก็วิธีแก้มันก็ง่าย ๆนะครับ มันไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิว add-on แบบ <laughs> ลวกๆของผมนะครับ แค่วันนี้เฉยๆนะแค่คลิปนี้นะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆของผมนะครับ ก็คือ add-on นะครับที่แจกคือแบโบนะครับลิงก์ก็อยู่ใน คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำแบบที่ผมสอนไปได้เลยนะครับ แล้วก็ add-on ภาษาไทยนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือทำตามผมได้เลยนะ ส่วนคอมเมนต์เนี่ยบางคนถ้าหาลิงก์ไม่เจอก็ทำแบบที่ผมบอกในเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะรีวิวลวกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย